20 บาทซื้อทองได้ ดอกไม้สดจากไร่ใหม่จากนอก ประคับประคองไปติดทองกันนะ และโพเงินโพทอง สวัสดีครับนะ ก็มาเจิมหน้าผากกันปีละครั้งนะ มาเจิมหน้าผากกัน ต่อจากนั้นนะ ก็มีการขายที่ดิน ซื้อที่ดินถวายวัด ไร่ละบาทเดียว ทั่วประเทศไทยไม่มีที่ไหนกล้าขาย นอกจากวัดบางพลี คณะอาจารย์โรงเรียนวัดบางพลีใจดีนะ ไหนมาเช็คดูก็ได้ ว่าทองคำวัดบางพลีเป็นทองแท้ๆ ไม่ได้แพงเหมือนตลาดมหาชัย ดอกไม้สดจากไร่ใหม่จากนอก ตรัสรู้โคนต้นศรีมหาโพธิ์ จึงถือว่าต้นศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้ที่ให้ความ บนต้นมะขาม นั่งบนต้นมะพร้าว หก พระนางพิมพานะ แล้วก็เจ็ด แต่เจ้าชายสิทธัตถะ นี่เลยครับ เกิดวันเดียวกัน จึงเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ ของที่ให้ความสำเร็จ ถ้าเอาโพเงินโพทองไปทิ้งในถัง ไปวางในถาด ไปพาดไว้บนตักพระ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสแล้วไปนะ ไปอธิษฐานกัน อธิษฐานกันให้ต้นโพเงินโพทองวัดบางพลีได้มีใบดกดกใบหนา เรื่องมันก็จบกัน อุทิศส่วนกุศลไปให้มัน เรื่องมันก็จบนะ แล้วก็มีการเจิมหน้าผากลงนะหน้าทองนะ แต่คืนนี้มีหรือเปล่าไม่รู้ ผมยังไม่เจออาจารย์เลย ลงนะหน้าทองนะ งั้นล่ะ ลงนะหน้าทองเพื่อความเป็นสิริมงคล ใครลงนะหน้าทองที่วัดบางพลีแล้ว ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครทัก ใครเห็นใครหลง ชายเห็นชายรัก ชายเห็นชายหลงนะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะ ก็มาเจิมหน้าผากกันปีละครั้งนะ มาเจิมหน้าผากกัน ต่อจากนั้นนะ ก็มีการขายที่ดิน ซื้อที่ดินถวายวัด ไร่ละบาทเดียว ทั่วประเทศไทยไม่มีที่ไหนกล้าขาย นอกจากวัดบางพลี ไว้ ชาตินี้จึงไม่มีอานิสงส์ในการครอบครองที่ดิน ต้องไปเช่าเขาอยู่ ต้องไปเช่าเขาทำมาหากิน พอทำดีหน่อยเจ้าของก็เรียกคืนแล้ว มันบอกว่ามันจะขายที่มัน มันอาภัพแท้ๆ นะ มันอาภัพนะ ซื้อที่ดินอย่าได้ตั้งอยู่ในความประมาท พระพุทธองค์บอกว่า ปมาโท มัจจุโน ปทัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งหายนะ อย่าได้ตั้งอยู่ในความประมาทนะ เดินเวียนเข้ามาที่กองอำนวยการนะ ก็ไปติดผ้าป่าลอยฟ้ากัน ร่วมกับนางสุธรรมา ในพระพุทธศาสนา จะติดแบงค์ร้อยจะห้อยแบงค์พัน แล้วแต่ศรัทธาของท่าน แล้วแต่ศรัทธา เพราะแต่ละหน่วยแต่ละจุดของวัดบางพลี เขาไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์นะ ใครอยากเป็นเศรษฐีที่นา ชาตินี้จึงไม่มีอานิสงส์ในการครอบครองที่ดิน